อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูว่ามันออกไหมก็ เนี่ยครับก็จะไม่มีประวัติไฟล์โหลดก็จะหายไปแล้วก็ ประวัติการรันอะไรก็จะไม่มีหมดเลยนะครับ
Let's go. Okay. Welcome to STARHigh Shop CMD กูมีตลอดถ้าเกิดว่าพวกมึงอยากเก่ง ของกูดีจะไม่มีทางขายไม่ออกจากตัวลำตัวไหลก็มีสไตล์อย่างเด่น
โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาสอนใช้ตัวลบประวัติ CMD นะครับก็ตัวนี้นะครับจะลบได้ตั้งแต่ Lastactivity ไปจนถึง OSForensics เลยนะครับก็ สำหรับใครที่สงสัยว่าซื้อ CMD ไปแล้วต้องซื้อตัวลบประวัติเพิ่มอีกหรอก็ไม่ต้องนะครับตัวนี้ผมก็จะแถมไว้ให้กับคนที่ซื้อ CMD เลยก็ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มสักบาทนะครับแล้วก็มีให้ซื้อแยกด้วยนะครับก็ราคาไม่ถึงห้าสิบบาทนะครับก็เดี๋ยวลองไปดูในเว็บไซต์ได้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดตัวเช็คก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเช็คที่เขาใช้กันส่วนใหญ่นะครับก็ เดี๋ยวจะมาเช็คให้ดู โอเคครับก็ประวัตินะครับก็จะขึ้นเห็นไหมครับเต็มเลยพวกที่เราโหลดมาพวก CMD ต่างๆเดี๋ยวผม อ่ะอันนี้ก็จะมี ไฟล์ CMD แล้วก็นี่ครับ CMD ที่เราเคยรันเคยโหลดไว้นะครับก็จะมาอยู่ในนี้ ก็วิธีใช้นะครับก็คือให้เราไปไล่ลบ CMD ที่เราโหลดมาก่อนนะครับแล้วก็ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เรามาเปิด CMD ก่อนนะครับก็คือ พิมพ์ค้นหาแล้วก็พิมพ์ว่า CMD อ่ะแล้วก็คลิกขวา run admin นะครับ อ่ะแล้วก็เอาโค้ดที่ผมใส่ไว้ให้ในคำอธิบายในไฟล์เลยนะครับก็เอามาวางอ่ะอันนี้แล้วก็กด enter ขั้นตอนต่อไปก็คือให้เรามา unlink ตัว OneDrive ก่อนนะครับก็อ่ะกด อันนี้คลิกขวาแล้วก็ setting นะครับ อ่ะ ก็มากดที่ตรงนี้ครับ unlink ดี พี ซี อ่ะ โอเค แล้วจากนั้นก็ อันนี้เป็นตัวไฟล์นะครับก็ให้มาปิดสแกนไวรัสผมก็จะทิ้งไฟล์ไว้ให้นะครับ ก็อันนี้เป็น ดี แอล control กด disable โอเคครับพอมันขึ้นสีแดงอย่างนี้นะครับก็ ถือว่าปิดสแกนไวรัสแล้วแล้วก็เท่านี้ก็ได้แล้วครับแต่ก็ต้องอย่าลืมลบโปรแกรมที่เราเคยโหลดมาด้วยนะครับพวก CMD ก็คือลบให้หมดเลยสมมติว่าเราจะโดนเช็คอ่ะวิธีใช้ก็ ให้มาเปิดตรงนี้นะครับคูปองอ่ะแล้วก็กรอกคีย์ที่ลูกค้าได้ไปนะครับอ่ะของผมเป็นแอดมิน แล้วก็กด Ctrl S หรือว่ามากด save ตรงนี้ก็ได้ครับ พอเสร็จแล้วนะครับก็ให้เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ แล้วก็ย้ำก่อนนะครับก็คือต้องทำให้ครบนะครับไม่งั้นโปรแกรมมันจะเปิดไม่ขึ้น กด more info แล้วก็ run anyway โอเคครับหน้าตาโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้เรามากด clear พี ซี ตรงนี้ แล้วก็รอสักครู่ครับ โอเคครับก็หลังจากที่ใช้แล้วก็รีคอมมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูตัวเช็คประวัติกันเลยนะครับว่ามันยังอยู่อยู่ไหม อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูว่ามันออกไหมก็ เนี่ยครับก็จะไม่มีประวัติไฟล์โหลดก็จะหายไปแล้วก็ ประวัติการรันอะไรก็จะไม่มีหมดเลยนะครับผมเลื่อนให้ดู อ่ะแล้วก็เดี๋ยวมาดูตรงประวัติโหลดนะครับอ่ะ เนี่ยครับก็ จากที่มีประวัติการโหลดไฟล์จากเว็บนะครับก็จะหายไปหมดเลยก็คืออะไรที่เราลบไปแล้วเราก็ใช้ตัวลบประวัติเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นในประวัติ อ่ะก็จะ ไม่มีไฟล์แปลกปลอมนะครับก็จะมีแต่แบบพวกไฟล์คลิปไฟล์ ของ Discord ก็พวกไฟล์ที่เราโหลดมานะครับพวก CMD ก็จะไม่มีแล้วก็จะเป็น ไฟล์ทั่วไปไฟล์คลิปไฟล์รูปภาพไฟล์อะไรแบบทั่วไปเลยนะครับก็ไม่มีไฟล์แปลกปลอม ก็คือหายหมดเลย ใช้ได้ทั้ง Lastactivity แล้วก็ OSForensics แล้วก็อีกหลายๆอันเลยนะครับก็ได้หมดเลยลบออกเกือบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับก็ ขอบคุณมากครับ
StarHigh Shop ร้านจำหน่าย CMD ไฟว์ เอ็ม ของดาว TikTok อย่างเคนนี่ เพิ่มประสิทธิภาพการเล่นของอาวุธทุกรูปแบบ สามารถสั่งทำเป็นของตัวเองได้ทุกแนว บริการหลังการขายระดับหนึ่งต้องที่นี่เลย StarHigh Shop